ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา
เย็นๆแบบนี้นะครับ เราก็ไปส่งกันนะครับ Soundcraft Spirit Light 4 ครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สวยๆครับ รับประกัน 3 เดือนเต็มนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ไปถึงบ้านลูกค้าก็น่าจะประมาณ 1 ทุ่มตรง เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านลูกค้าครับผม
ที่เห็นคือไม่จริง ที่เป็นนั้นเพียงสายตาก็คงไม่อาจ ค้นเท่าไรยิ่งไม่เจอเมื่อไรที่
อันนี้นะครับเป็นชุดเดิมที่เคยซื้อไปจากเรานะครับ เพียงไม่กี่เดือน ผมก็บอกพี่แล้วถ้าพี่อยากสุดพี่จะซื้อตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แล้วพี่ก็จะเล่นระบบ 8 ลายได้นะครับ มิกตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับเล่นเล็กๆ ฟังสบายๆ ไม่เน้นแยกลายนะครับ สุดท้ายครับเราไปดูกันครับ ลูกค้าก็เลยอัปเกรดเป็น Soundcraft Spirit Light 4 นั่นเองนะครับ เป็น 12 ไมค์เต็มแล้วทีนี้ก็ใช้ไมค์ได้ 4 ตัว แล้วก็ใช้ 8 ลายได้พอดีเลยนะครับ ใช้ชุดเครื่องปรุงที่ซื้ออัปเกรดไปเรื่อยๆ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 เนี่ย อัปเกรดไปหลายรอบมากนะครับ จากก่อนโควิดช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยครับ เปลี่ยนคอร์ส จากดิจิตอลเป็นอนาล็อกเพิ่มแรมซ่าเป็น SPX 990 ใส่คอมเพรสเซอร์เข้าไปกันตะโกนนะครับ ใส่โอ้โหอลังการแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ เจ้าของเครื่องเสียงร้องเพลงครับ โอ้โหเพราะมากครับสายันสัญญาครับ
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอจะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวง ฉันรักเธอยิ่งนัก สุดจะรักภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคงเหมือนกับฉันรักเธอ รักจริงๆนะเธอนะ เธอละจ๊ะรักฉันบ้างไหมเอ่ย รักฉันสักหน่อยนะเธอ อย่าปล่อยให้เธอเพ้ออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกาย รักเธอไปจนวันตาย ฟ้าดินสลาย ฉันไม่คลายรักเธอ หลบหน้าไปไหน ใครจะขอเพียงห่างตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ ลืมสัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นะ ไก่จ๋าขอเพียงห่างตา ทิ้งฉันไว้เพียงรำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบมือ ลบรอยจอกบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า สายันคลายใจที่บอกช้ำคนใจดำทำอกหักให้รักพัง โทใจต้องเราเศร้าจัง ไร้ความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครว่างอาจเอาไปค้ากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรี
ดูเหมือนจะมีทุกสิ่ง แต่ที่จริงไม่ใช่เลย ฉันไม่แข็งแกร่งอย่างที่ใครเขาคิดหรอก ฉัน จนตรอก ไม่รู้ชีวิตจะไปทางไหนดี เพราะทางที่ฉันเดินในตอนนี้ไม่มีเธอ เมื่อเธอได้พบเจอทางที่